หน้าสีแดงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมซื่อสัตย์กวนอูใครที่หน้าดำที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับท่านเปาบุญจิ้นครับ ท่านผู้ชมที่ดูผมอยู่ก็คงจะรู้สึกว่าผมหน้าตาดีขึ้นมาทันทีเลยนะฮะเออพื้นฐานดีใส่อะไรก็ดูดีนะฮะอืม
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการจีนจำเป็นปีที่สามแล้วนะครับ รายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ เป็นรายการที่จะได้ทั้งความสนุกความสุข และที่สำคัญได้ความรู้ด้วยครับ ผมจะทำให้ภาษาจีนเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน แล้วคุณจะรู้ว่าภาษาจีนไม่ยากเลยครับ各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台主播周老师。สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นกับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับและนี่คือรายการสอนภาษาสบายๆสไตล์จีนจำเป็นนะฮะรายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญทุกคนก็เริ่มจะรู้สึกแล้วแหละนะฮะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันเยอะเหลือเกินแล้วพวกเราก็ต้องหาทางที่จะป้องกันตัวเองจากไอตัว พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะมีข่าวในหน้าเว็บไซต์นะครับหนึ่งของจีนหลายเว็บไซต์เลยทีเดียวนะฮะเขียนอย่างนี้นะครับว่า曼谷清迈的 P M 二点五尘埃仍然超过了许多标准ซึ่งนั่นหมายความว่า曼谷คืออะไรกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่นะฮะและยังมีอีกหลายที่แต่ว่าเขาพาดหัวข่าวใหญ่ๆเนี่ยแค่曼谷清迈 P M 二点五尘埃คำว่า尘埃เนี่ยก็คือฝุ่นนะครับเพราะนั้นเราจะได้รู้แล้วว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาษาจีนเนี่ยนะครับเรียกว่าอะไรไอ้คำว่าเฉินไอตัวนี้เนี่ยคุณจะใช้กับฝุ่นบนโต๊ะคุณก็ได้นะอ่าเฉินอ่ะเฉินไออ่ะคุยหรือใช้คำว่าคุยก็ได้คุยแต่ถ้าหากว่าฝุ่นในอากาศเนี่ยมันจะใช้คำว่าเฉินไอ外面的空气啊很污染污染นี่หมายถึงมีมลภาวะเยอะแล้วก็บอกว่า超过许多标准นะคำว่า超过นี่คือมัน over ไปแล้ว over 标准นี่คือ standard นะฮะจึงเข้าสู่ยุคของการใส่หน้ากากเข้าหากันอย่างแท้จริงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับหรือว่าโคโรนาไวรัสเลยนะครับอันนั้นเนี่ยกึ่งเหยียนร่วงใหญ่เลยนะคำว่าเฟ่นี่ก็คือปอดนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นโรคที่โจมตีไปที่ปอดโดยตรงนะฮะแต่ถ้าในเมืองไทยของเราตอนนี้ผมว่าคงจะต้องคำนึงเรื่องของฝุ่นพิษมากกว่านะโคโรนาอาจจะอยู่กับพวกเราไม่รู้อีกนานเท่าไหร่คิดว่าคงไม่นานมากนะครับประเทศจีนก็น่าจะสามารถจัดการกับอู่ฮั่นเฟ่เหยียนได้ประเทศจีนเนี่ยก็มีการใส่หน้ากากกันมานานแล้วแต่ในที่นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ความหมายในเชิงของมลภาวะหรือฝุ่นควัน แต่เป็นไปในแง่มุมของศิลปะและวัฒนธรรมอ่า就是京剧就是粤剧就是河南剧นะผมกำลังพูดถึงงิ้วครับเออ戏剧นะไอ้คำว่า剧剧剧剧ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะแปลว่าดราม่านะครับก็คือละครนี่เองเออสมมติถ้าใช้กับคำว่าปัจจุบันนี้นะเช่นไถ剧ละครเวทีไงเคยไปดูไหมคำว่าไถนี่คือ stage นะฮะไม่ใช่ไถนานะครับแล้วคำว่า剧คือดราม่าเพราะฉะนั้นนั่นคือ stage ดราม่านี่เองละครเวทีแต่ว่าผมกำลังพูดถึง京剧งิ้วปักกิ่งนะครับเย่剧ซึ่งมีสองตัวนะครับตัวหนึ่งสมมติถ้าหากว่าเย่ตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงงิ้วกวางตุ้ง นะครับแล้วก็ยังมีเย่จื่ออีกตัวหนึ่งซึ่งออกเสียงเดียวกันเลยแต่อันนี้เนี่ยจะหมายถึงงิ้วไปเหนียนเช่าซิงนะฮะซึ่งเป็นคนละพื้นที่กันแล้วก็ยังมีงิ้วเหอหนานจื่อนะฮะเวลาเขาเล่นงิ้วของจีนเนี่ยนะครับจะมีการแน่นอนจะต้องมีดราม่าเป็นละครนะครับที่อิงลี่สือประวัติศาสตร์แล้วก็มีการฐานผัดมีการ discussion นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ政治การเมืองก็ดีนะฮะการเมืองในยุคนั้นนะครับแล้วก็จะมีการ洽谈ก็คือการตกลงต่อรองซึ่งจะเป็นตอนๆไปแล้วเรื่องราวที่นำมา popular มากที่สุดสามก๊กก็ดีนะครับนั่นก็คือ三国演义ตอนที่นิยมมากเลยก็จะเป็นเอ่อ赤壁之战นะครับหรือว่าเป็นศึกผาแดงแล้วก็ยังมีซีโหยจี้ไซอิ๋วนะก็จะคัดเลือกตอนมาหรือความฝันในหอแดงหงโหลเมิ่งเปาบุญจิ้นนะทำไมถึงคัดเลือกวรรณกรรมหลักๆเหล่านี้มาก็เพราะว่าคนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายพอหยิบตอนไหนมาเนี่ยคนดูก็จะอ๋อ ทันทีเลยตอนที่โจโฉแตกทัพเรือนะหรือว่าเปาบุญจิ้นประหารเปาเมียนอะไรลักษณะอย่างนี้สีหน้าท่าทางของผู้เล่นนะก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง就是一种艺术มันเป็นศิลปะนะครับที่มีการถ่ายทอดกันมาสีหน้าของตัวละครคือหมายถึงว่าหน้ากากงิ้วเนี่ยถ้าว่าใครที่ไปปักกิ่งเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่าเขาจะมีขายของที่ระลึกนะครับเป็นหน้ากากอันเล็กๆๆๆๆนะฮะบางคนก็ซื้อติดกลับมาเป็นพวงกุญแจถ้าหน้าสีแดงอ่ะหงเซ่อหงเซ่อ的脸หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นผู้ร้ายแล้วก็อารมณ์ร้ายแต่ความจริงไม่ใช่นะครับหน้าสีแดงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมซื่อสัตย์เด็ดขาดเช่นกวนอูเป็นไอดอลของความซื่อสัตย์ถ้าหากว่าหน้า ดำนะฮะเฮเซหน้าดำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของใครที่หน้าดำที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับท่านเปาบุญจินครับเพราะฉะนั้นหน้าดำเนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมเออก็เลยกลายเป็นไอดอลของความยุติธรรมไปนะสัญลักษณ์ของคุณธรรมสัญลักษณ์ของความหนักแน่นถ้าหากว่าหน้าสีเหลืองก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะครับโมโหร้ายถ้าหากว่าสีน้ำเงินก็เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นคนฉลาดเฉลียวถ้าหากว่าสี ขาวหลายคนอาจจะคิดว่าสีขาวเป็นคนดีใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับแต่สีขาวเนี่ยมักจะออกมาเป็นตัวร้ายนะครับเช่นจะเอาง่ายๆนะฮะขี้ขลาตาขาวเออลักษณะนั้นแล้วก็เป็นคนที่แบบทรยศหักหลังอ่ะอันนี้จะใช้หน้าสีขาวนะครับเมื่อกี้นี้ที่ผมได้เท้าความไปก็คือมีงิ้วบางประเภทเนี่ยนะครับที่ถ่ายทอดกันอยู่ภายในตระกูลครอบครัวเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการชวนนั้นปุดฉวนหนึ่งนะฮะคำว่าชวนนี่ก็คือถ่ายทอดส่งต่อส่งต่อเฉพาะผู้ชายเท่านั้นไม่สอนผู้หญิงก็เพราะอย่างนี้นะสิจึงทำให้เคล็ดวิชาหลากหลายวิชาของจีนไม่ว่าจะเป็นกำลังภายในนู่นนี่นั่นของจีนเนี่ยนะฮะบางอย่างก็สูญหายไปตามกาลเวลานะฮะก็เพราะว่าหวงกันมากนี่เองงิ้วที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ย ก็คือ งิ้วที่ผมชอบที่สุดเลย นะฮะผมตอนนี้ผมใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองจีนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ดูงิ้วนี้หลายครั้งดูกี่ครั้งก็ตื่นเต้นไม่เบื่อเลยแต่ขึ้นอยู่กับฝีมือของนักแสดงด้วยนะครับไม่ใช่ว่านักแสดงทุกคนจะสามารถเล่นได้ดีก็ต้องผ่านการฝึกฝนกันมานานพอสมควรนั่นก็คือชวนจื่อเปี้ยเหลียงคำว่าเปี้ยเหลียงเนี่ยนะครับก็คือการเปลี่ยนหน้าคำว่าชวนจื่อคำว่าชวนตัวนี้มาจากคำว่าซื่อชวนนะฮะเสฉวนนะคำว่าจื่อก็คือดราม่าเมื่อกี้ผมพูดถึงจิงจื่อเหอหนานจื่อเย่จื่อนู่นนี่นั่นมาแล้วแต่นี่แหละครับชวนจื่อก็คืองิ้วเสฉวนนะฮะพอพูดถึงงิ้วเสฉวนเนี่ยทุกคนจะนึกถึงเปี้ยนเหลี่ยงนะฮะนั่นก็คือการเปลี่ยนหน้านี่เอง จะว่ากันไปแนวคิดของการเปลี่ยนหน้าคืออะไรแนวคิดของงิ้วตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวเล่าให้ฟังว่ามนุษย์เนี่ยนะฮะมีหลากหลายหน้ามีหลากหลายบทบาทในชีวิตคนจีนเนี่ยเข้าใจลักษณะของมนุษย์มานานแล้วก็เลยทำงิ้วออกมาเพื่อที่จะล้อเลียนแล้วก็เสียดสีชอบเปลี่ยนเหลี่ยมนะฮะสถิติบันทึกเอาไว้นะครับว่าเปลี่ยนหน้าได้เร็วที่สุดในโลกตอนนี้เนี่ยนะครับครึ่งวินาทีเปลี่ยนได้สามหน้าเออ หน้าก็เปลี่ยนทันทีเลยพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนเหรียญเนี่ยคำว่าเปลี่ยนเนี่ยใช้ง่ายมากเลยนะเปลี่ยนแปลว่าเปลี่ยนจำง่ายๆเปลี่ยนแปลว่าเปลี่ยนเธอเปลี่ยนไปอ่ะ你变了你คือเธอเปลี่ยนคือเปลี่ยนเลิกคือแล้ว你变了เธอเปลี่ยนไปแล้วโอ้ใช้ง่ายมากเลยอย่าไปใช้กับคำว่าแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับไม่เหมือนกันนะฮะแลกเปลี่ยนคือเจียวห้วนหรือคำว่าห้วนสมมติคุณซื้อของมานะแล้วคุณจะเอาของไปเปลี่ยนนะอันนั้นไม่ใช่ใช้คำว่าเปลี่ยนนะอันนั้นใช้คำว่าห้วนจำง่ายๆห้วนคืออะไรห้วนคือ exchange เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมี一手交钱一手交货คือเอาของมาแลกกันแต่ถ้าเปลี่ยนในที่นี้คือมีของอยู่อย่างเดียวเช่นคุณมีใบหน้าใบเดียวแล้วเปลี่ยน มันก็คือเปลี่ยนหน้าไปเลยมีสุภาษิตจีนหนึ่งนะครับกล่าวไว้ว่าใจนั่งใจเหม่งใจซินแปลว่าอะไรครับ知人知面不知心ยังแปลไม่ได้อีกนะครับรู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจมันก็เหมือนกับงิ้วเปลี่ยนหน้ามันก็เหมือนกับคนที่ชอบหน้าไหว้หลังหลอกอะพูดง่ายๆนะแล้วคนเราเนี่ยนะอาจจะรู้ว่าเอ๊ะคุณเป็นใคร นะนี่ก็คือ知人นะ知道你是谁นะ知คือ知道人คือคนนะครับ知面คืออะไร我认你的面面ก็คือหน้านะจำได้ว่าเอ๊ะหน้าเนี่ยแต่不知道你的心呀นะคือ ฉันไม่รู้เลยว่าในใจเธอคิดอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็คือจำไปใช้ได้นะฮะว่าคนเราเนี่ยอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับ知人知面不知心 พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะครับไร้กังวล พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เฉินอายไม่ใช่ฉันอายนะแต่เป็นเฉินอายก็คือแปลว่าฝุ่นนะครับทุกคนออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับก็จะต้องรู้จักเป่าหู้ซื่อจี นะก็คือต้องรู้จักป้องกันตัวเองเริ่มจากเป่าหู้自己的呼吸系统นะครับ呼吸คือระบบหายใจ系统ก็คือ system ก็เป็นยุคที่ทำให้คนเราหน้าตา ดูดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะช่วงนี้ผมเดินออกไปไหนเนี่ยก็เจอแต่หนุ่มหล่อสาวสวยเต็มไปหมดเลยแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่ดูผมอยู่ก็คงจะรู้สึกว่าผมหน้าตาดีขึ้นมาทันทีเลยนะฮะเออนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะสีชมพูหน้ากากเขาเรียกว่าโคเจ้านะฮะโคเจ้ามันมีสองหน้ากากนะต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้โคเจ้าเนี่ยคำว่าโคนี่คือปากนะฮะคำว่าเจ้าเนี่ยก็คือ ครอบคลุมนะครับเพราะนั้นโคเจ้าก็คือที่ครอบปากแปลตรงๆตัวนะจะเป็นหน้ากากลักษณะนี้ไม่ใช่หน้ากากชนิดที่ว่าคุณใส่มาเล่นกันนะเป็นหน้ากากยอดมนุษย์หน้ากากแบทแมนพวกนั้นเขาเรียกว่า 面具อีกรอบนะครับ面具คำว่า面นี่คือหน้าคำว่า具นี่ก็คือเหมือนกับอุปกรณ์มัน面具เนี่ยก็คือหน้ากากลักษณะนั้นนะฮะหน้ากากเล่นงิ้วหน้ากากนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่า面具คนเราเนี่ยพื้นฐานดีใส่อะไรก็ดูดีนะฮะ ออกไปไหนก็อย่าลืมใต้ของเราใช้ verb คำว่าใต้นะฮะคำว่าใต้นี่คือสวมใส่นะใช้กับใส่อะไรบ้างเช่น戴眼镜นะ眼镜ก็คือแว่นตาเอ่อ戴戴手表ใส่นาฬิกา戴耳环นะ ใส่ตุ้มหูใส่ อืมเชียงเลี่ยสร้อยคอใส่ 手套ถุงมือไม่ใช่คำว่าทวนนะถ้าคำว่าทวนคือสวมใส่โอ้ยพอแล้วไม่งั้นจะสอนไม่จบสักทีนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ今天的节目到此结束，下周同一时间不见不散。สวัสดีครับ。